อย่าตัดสินคนจากภายนอก เพราะภายในอาจจะแย่กว่า เคยไหมที่เราตัดสินใครสักคนจากรูปลักษณ์ภายนอกบางครั้ง เราอาจจะคิดว่าคนคนนั้นดูดีเพียบพร้อมแต่ความจริงอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราเห็นก็ได้ โลกภายนอกที่เราเห็นอาจเป็นเพียงแค่ฉากหน้าที่ถูกสร้างขึ้นมาเท่านั้น ภายในของแต่ละคนอาจเต็มไปด้วยความเจ็บปวดความทุกข์หรือความลับที่ไม่อยากให้ใครรู้ การตัดสินคนจากภายนอกจึงเป็นเรื่องที่ไม่ยุติธรรม เพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่าเบื้องหลังของรอยยิ้มนั้นมีอะไรซ่อนอยู่ การตัดสินคนอื่นอย่างง่ายดายอาจสร้างบาดแผลในใจให้กับพวกเขาได้ โดยที่เราไม่รู้ตัวคำพูด และการกระทำของเราอาจส่งผลกระทบต่อชีวิตของคนคนหนึ่งอย่างมาก ลองคิดดูว่าถ้าเราถูกตัดสินจากภายนอกบ้างเราจะรู้สึกอย่างไร ความเข้าใจ และความเห็นอกเห็นใจกันจึงเป็นสิ่งสำคัญ หยุดการตัดสินคนจากภายนอกแล้วลองเปิดใจทำความรู้จักพวกเขาให้มากขึ้นเราอาจจะพบว่า ภายใต้รูปลักษณ์ที่เห็นมีเรื่องราวที่น่าสนใจ และน่าประทับใจซ่อนอยู่มากมาย การให้โอกาสคนอื่นได้แสดงตัวตนที่แท้จริง คือการสร้างสังคมที่น่าอยู่และเต็มไปด้วยความเข้าใจ เลิกตัดสินคนจากภายนอกแล้วหันมาให้ความสำคัญกับคุณค่าภายในของแต่ละคนเริ่มต้นจากการฟังอย่างตั้งใจทำความเข้าใจ และให้โอกาสพวกเขาได้แสดงศักยภาพที่แท้จริงของตนเองแชร์วิดีโอนี้ เพื่อให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของการไม่ตัดสินคนจากภายนอก และร่วมกันสร้างสังคมที่เปิด